บอกพี่สิลูก
สัญญากับทางช่อง7ก็ยังอยู่ถึงปีหน้าค่ะ ใช่
ยังไงเราวางแผนไว้จะต่อหรือว่าจะโบยบินละยังไง
เออวางแผนยังไงปีหน้าใดๆอย่างเงี้ย
ก็ดูก่อนละกันค่ะ
คิด มองในอนาคตเรากับเส้นทางตอนนี้เป็นไงบ้าง
ถ้าในอนาคตที่เราวางไว้เราก็จะอยากทำงานวงการบันเทิงไปเรื่อยๆ อยากเป็นนักแสดงแล้วก็ใครที่หยิบโอกาสให้เรามอบโอกาสให้เราเราก็อยากจะรับไว้หมด
เออ
อยากจะให้ทุกคนเห็นความสามารถของเราว่าเราทำได้หลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะมาจากทางไหนหรืออะไรก็คือพร้อมทำทุกอย่าง
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วลูก
ตอนนี้เหรอคะเพิ่ง 29
เออ
ใช่ค่ะ
ก็ยังไม่เยอะแต่ว่า เพราะว่าสกายเกิดมาจากการประกวดอะเนาะหลายๆคนพี่กระเทยอ่ะเขาก็เชียร์ให้สกายแบบลงเวทีนั้นเวทีนู้นเวทีนี้ความตั้งใจของเราความสนใจของเรากับเรื่องนี้เป็นไงบ้าง
โอ้ ใช่ คือจริงๆชอบมากเลยนะคะด้านการประกวดอะไรอย่างงี้แต่ก็คือด้วยว่าถ้าอะไรหลายๆอย่างมันเอื้ออำนวยมันลงตัวก็คิดว่าอยากจะลองดู
ที่ผ่านมามีคนมาดิวไหม
มีเยอะมากค่ะ
เขา
แล้ว
ใช
บอกว่ายังไง่บ้าง
ยังไง
ก็มีแบบว่าลองไปดูสิ
เออ
ได้น่าจะได้นะแต่คิดว่าถ้าเกิดจะไปจริงๆนี่น่าจะต้อง
เออ
เตรียมหลายอย่าง น่าจะต้องฝึกทั้งเรื่องการเดินการตอบคำถามใหม่หลายๆอย่างค่ะ
จริงๆเราสำหรับเราอ่ะพร้อมแค่ไหนกับคำว่านางงาม
พร้อมแค่ไหนเหรอคะ มัน คิดว่าเรื่องแบบเนี้ยหนูว่า ต้องมีการเรียนรู้พัฒนาตลอด มันไม่มีว่าจะพร้อมตอนไหนหรือยังไง มันคือเราต้องแบบเรียนรู้พัฒนาแล้วก็ ทำตอนนั้นค่ะ
เพราะว่าหลายๆคนใน The Face กับนางงามนี่ก็คือแบบ มาปุ๊บเกิดเลย MUT มีโอกาสไหมคะ
ก็คิดว่าถ้า หลาย ๆ อย่างพร้อมก็อยากลองค่ะ
แล้วพร้อมหรือยัง
ค่ะ
พร้อมหรือยัง
รอดูค่ะ
พร้อมได้เลยไหมอ่ะสมมติ
เออ
ค่ะ
แบบเร็วๆนี้เลยอะไรเงี้ยเป็นแฟนเชียร์
อุ๊ย หนูคิดว่าหนูอยากพัฒนาอีกเยอะๆค่ะ คืออยากถ้าเกิดไปคืออยากได้มงเลย
เออ
อ๋ออย่างแบบ อย่างเจสซี่เขาก็ประกาศเลยว่าปีหน้าเขามาแน่อะไรเงี้ยสกายล่ะ
อืม สกาย เดี๋ยวว่ากัน
ยังไม่ชัวร์
เดี๋ยวว่ากันยังไม่เชื่อค่ะเดี๋ยว
<laughs>
ให้เจสซี่ไปก่อนก็ได้
โอ้
อ่า ยังมีอีกหลายปีค่ะ
อ๋อแสดงว่าเพราะว่า MUT มันไม่มี ไอ้นี่แล้วเนาะเป็น
ใช่ด้วยอายุที่เขาแบบยืดหรืออะไรอย่างงี้ก็ น่าร้อน
เธอต้องบ่มก่อนเหรอ
คะ
ต้องบ่มตัวแบบ
โเพราะว่าคิดว่าตอนนี้นางงามคือทุกคนเนี่ยสวยมาก perfect มากการแข่งขันมันสูงมากๆคิดว่า เราต้องมีการพัฒนาที่ดีมากๆทุกด้านค่ะ
แต่ถ้าสกายมาสกายต้องมงไหมคะ โอ้
ถ้ามาแล้วก็มงเท่านั้น
เออ
ไม่มองก็อายเขานะ
เอ้ยแล้วมิลเลียนออสมิลเลียนเขาก็แบบ
เข้าใจนะ
มีนางงามเยอะ
มัดมิลเลียนเขา support เต็มที่
เออ กูรูตัวแม่ล้วนๆเลยนะเอมมี่
ใช่มีแต่ องค์แม่เขาพร้อมประทับทุกองค์ค่ะ
จริงแพรวเอยได้เอยก็แบบความมง
ใช่
ต้อง train ต้องรวมตัว train ปะ
train จริงๆทุกวันนี้ก็โดน train อยู่ทุกวันเลยค่ะใช่ต้องแบบถ้าจังหวะมันได้คือเราต้องพร้อม
จริงเหรอ เออบอกพี่กระเทยชื่นใจหน่อยว่า
รอลุ้นรอลุ้น
โอกาส เออ
จริงๆก็อยากให้ส่งกำลังใจให้เรื่อยๆนะคะใช่อยากให้แบบว่า
<laughs>
ถ้าเรามีกำลังใจเราก็อยากจะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาเรื่อยๆค่ะแล้วก็ถ้าทุกอย่างมันลงตัวพร้อมลงล็อกนี่ก็คือไปค่ะ
ว้า
เอาละ
มาแน่แล้วนะ สกายมาแน่แล้วนะ
เอาแล้วนะพูดแล้วนะ
ค่ะ
โอเค
สกายมาเรีย
อ่า <laughs> โอเคไหม โอเคขอบคุณค่ะสกาย
เรียบร้อยขอบคุณค่ะอาสกายถ่ายภาพก่อนนะ